ผู้หญิงคนนี้คือใครเหรอคะ
เขาเป็นแฟนเก่าที่ผมรังเกียจที่สุด
คุณไม่คิดว่าประธานบริษัทที่คุณกำลังพูดถึงเนี่ยจะเป็นฉันบ้างเหรอคะ
ใครมันจะไปเชื่อผู้หญิงตอแหลแบบคุณ
ท่านประธานครับทำไมจะเข้ามาไม่เห็นแจ้งผมเลยครับ
พอดีฉันมีเรื่องต้องสะสางนิดหน่อยอะ พอดีหลายปีมานี้ฉันไปเจอเรื่องราวข้างนอกมาเยอะเลย เราจะเห็นท่าแท้ของคนได้อะก็แค่ตอนที่เราตกอับเท่านั้นแหละ
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับท่านประธานจะปลอมตัวเป็นพนักงานเข้าไปที่บริษัทลูกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแหละ เราจะได้เห็นไงว่า ในบริษัทลูกของเราเนี่ยแต่ละคนอะเป็นยังไงกันบ้าง
ได้ครับถ้ามีอะไรโทรหาผมได้เลยนะครับ
ฉันฝากนายไว้ด้วยละกันแล้วเดี๋ยวฉันจะโทรหา
ได้ครับ
ขอโทษนะคะมีใครอยู่ไหมคะ
โอ๊ยอีพนักงาน แกจะเคาะประตูทำไมฮะ แกรู้ไหมว่าเสียงเคาะประตูเนี่ยมันน่ารำคาญ
ขอโทษนะคะพอดีฉันมาหาผอตีอะค่ะ
แล้วดูแกแต่งตัวสิ แต่งตัวแบบนี้เนี่ยมีธุระอะไรไม่ทราบ
ฉันแต่งตัวแบบนี้แล้วมันทำไมล่ะคะ พอดีว่าฉันกับผอตีอะค่ะเคยเรียนด้วยกันมาก่อนวันนี้ฉันว่างก็เลยแวะมาหาเขาอะค่ะ
สภาพแบบแกเนี่ยนะ จะมาหาผอ เออเดี๋ยวฉันไปเรียกมาให้
รบกวนด้วยนะคะเดี๋ยวฉันรออยู่ในห้องนี้แหละค่ะ
นี่ ฉันลืมบอกไปนะ ว่าข้าวของที่เนี่ยมันแพง อย่าหยิบจับอะไรมั่วๆล่ะ ถ้าเกิดว่ามันพังขึ้นมาเนี่ย แกไม่มีปัญญาชดใช้มันหรอก
โปรเจกต์เนี้ยดูโอเคนะคะผอ ฉันว่าถ้าเราทำโปรเจกต์นี้สำเร็จอะ รับรองเลยค่ะว่าเรารวยแน่นอนเลยค่ะ
มีอะไร
ผอคะ มีพนักงานมาขอพบอะค่ะ อ้างว่าเป็นเพื่อนของผอด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าโกหก
พนักงานเหรอ หน้าตาเป็นไง
ก็แต่งตัวมอมแมมมอมแมมอะค่ะ ฉันว่านะคะ มันต้องเห็นว่าผอเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีแน่เลยค่ะ นางกะจะมายืมเงินผอแน่ๆเลยค่ะผอต้องระวังตัวไว้นะคะ
อืม ผมก็คิดแบบนั้นแหละ งั้นไปเดี๋ยวไปดูกัน
แหมเก้าอี้นี้ก็นั่งสบายอยู่นะเนี่ย คงจะไม่ใช่ถูกๆสินะ
นี่ลุกออกจากที่นั่งเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้าวผอตีไม่เจอกันนานเลยนะคะ
คุณรู้ไหมเก้าอี้ตัวเนี้ยผมนำเข้ามาจากเมืองนอก คนอย่างคุณอ่ะมีสิทธิ์นั่งด้วยเหรอ คุณมี่ไปเอาเก้าอี้มาให้ผมตัวหนึ่ง
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะผอ
มาสิมานั่งตรงนี้ คุณมี่ คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงทำกับผู้หญิงคนนี้แบบเนี้ย
ทำไมเหรอคะผอผู้หญิงคนนี้คือใครเหรอคะ
เขาเป็นแฟนเก่าที่ผมรังเกียจที่สุด มาสิ ขอโทษนะครับมันหลุดมือ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่คิดว่าจะยังอยู่สภาพจนแบบนี้นะ ตั้งแต่คุณเลิกกับผมไปอ่ะผมคิดว่าคุณจะไปปรับปรุงตัวซะอีก คุณดูบริษัทของผมสิ ใหญ่โตขนาดเนี้ย ถ้าไปข้างนอกอ่ะอย่าเที่ยวไปบอกใครนะว่าเป็นแฟนเก่าผม ผมอายคนอ่ะ
ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่ค่อยต้อนรับฉันสักเท่าไหร่นะคะ
แน่นอนสิคะไม่ต้อนรับอยู่แล้ว ดูจากสภาพกันเนี่ยคงจะมายืมเงินผอนะสิ
พอตีคะได้ยินมาว่าวันนี้นะคะบริษัทยักษ์ใหญ่อะ ประธานบริษัท Intime อะค่ะ เขาจะมาตรวจสอบบริษัทของเราวันนี้นะคะ
ผมรู้แล้วครับ ถ้าเราเปิดบิลกับบริษัทนี้ได้ เราก็รวยกันหมด
คุณไม่คิดว่าประธานบริษัทที่คุณกำลังพูดถึงเนี่ยจะเป็นฉันบ้างเหรอคะ
ใครมันจะไปเชื่อผู้หญิงตอแหลแบบคุณ
วันนี้ฉันว่าคุณจบแล้วแหละค่ะ ไม่ใช่แค่คุณนะคะ แต่ทั้งบริษัทของคุณมันจบแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณเลขา รบกวนมาที่บริษัทลูกหน่อยนะคะ แล้วยกเลิกตำแหน่งงานทั้งหมดของที่นี่ รวมถึงของผอ.ตีด้วยนะคะ พอดีฉันอยากเห็นเขาไม่เหลืออะไรอะค่ะ
คุณพูดบ้าเลย เพ้อฝันอยู่หรอ
งั้นก็คอยดูแล้วกันนะคะว่าใครกันแน่ที่เพ้อฝัน
ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ ยกเลิกตำแหน่งทั้งหมดของบริษัท รวมถึงตำแหน่งของผมด้วยเลยครับ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณ
นั่นก็แสดงว่า เขาคือบริษัทแม่จริงๆเหรอคะ ฉันไม่อยากตกงานอ่ะผอช่วยฉันด้วยนะคะผอ
โอ้ย เลิกโวยวายดิ น่ารำคาญว่ะ แล้วกูจะเอาไงต่อวะเนี่ย